แพรวถามมานะ คืออนุพันธ์ดับสูงของฟังก์ชันประกอบ ก็ diff ไปทีละครั้งอะอนุพันธ์ดับสูงเนี่ยคือดับสองดับสามนะครับ อย่างเช่นให้ y มาถือว่าหา diff ครั้งที่สองของ y อย่างนี้ ซึ่งใช้กฎลูกโซ่ นะคะซึ่งการ diff ลูกโซ่ diff ยังไง diff นอก diff ในถูกไหม diff นอกคือตบกำลังมาคูณกลายเป็นสามของ x กำลังสองบวกสี่กำลังลดไปหนึ่งแล้วก็อย่าลืม diff ในด้วยรอบหนึ่ง diff ในคือ diff x กำลังสองบวกสี่ใช่ไหมครับได้มากลายเป็น สอง x ซึ่งตัวนี้กับสามเนี่ยไม่คูณกันได้ โอเคป่ะตัวหน้าหลังไม่มีกำลังมาเกี่ยวข้องมันก็คูณกันเลยกลายเป็น หก x กำลังสองของสองของ x กำลังสองบวกสี่วงเล็บในเหมือนเดิมนะทั้งหมดกำลังสองอย่างนี้โอเคไหมครับต่อมาถ้า diff ครั้งที่หนึ่งเรียบร้อยรู้จะหา diff ครั้งที่สองต่อ อันนี้ยากแล้ว คือถ้า diff ครั้งที่สองเป็นอะไร เป็นผลคูณแล้วนะมันมีสองก้อนเห็นปะ มันมี x สองอันแล้วใช่ไหมครับมองที่ x เป็นหลังไม่เกี่ยวเลขนู้มันกลายเป็น diff ผลคูณใช่ไหมครับเออเพราะฉะนั้น diff ผลคูณเนี่ยหนูต้องใช้สูตร diff ผลคูณคือหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าถูกปะคะแต่ครูทำอ่ะครูจะไม่ทำอย่างนี้ ถ้าครูทำเองนะคะครูจะไม่ทำแบบ diff ผลคูณ อ่ะแต่เท่าที่ของครูหนูเฉลยมาเขาใช้ผลคูณต่อนะถ้าอย่างเงี้ยมองมาสองก้อนเฮ้ยมีนี่นี่แพรวพยายามจะดูหกไม่เกี่ยวข้องหกก็คือตัวเลขทั่วไปเราดึงหกไปข้างนอกก่อนเลย ผลคูณของหนูคือ x กับ x กับ x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสองแค่นี้โอเคป่ะตัวเลขไม่เกี่ยวข้องค่ะ diff ผลคูณหนูได้เป็นหน้า diff หลังหน้าคือ หน้าคือ x ใช่ไหม diff หลังเป็น diff ลูกโซ่ใช่ไหมหลังคือก้อนนี้ทั้งก้อนถูกไหมครับก็ยังคงมีกำลังอยู่ดีใช่ไหมคะก็ diff ลูกโซ่กลายเป็นอะไรสองของ x กำลังสองบวกสี่กำลังหนึ่งใช่ไหมคะและอย่าลืม diff ในด้วยถ้าเป็น diff ลูกโซ่มีก้อน diff ในด้วยได้เป็น สอง x นี่คือหน้า diff หลังเรียบร้อยบวกหลัง diff หน้าหลังคือก้อนเดิม x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสอง diff หน้าได้เป็นหนึ่งเฉยๆโอเคปะคะแล้วนั้นอันนี้คูณกันได้ไหมมีอะไรบ้าง x สอง x รวมเป็น สี่ x มีด้านหน้า x อันนึงกลายเป็น สี่ x กำลังสองคูณด้วย x กำลังสองบวกสี่ โอเคป่ะบวกด้วย x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสอง ข้างนอกคือหก ออกมาเท่ากันเนี่ยอ่าฮะเนี่ยดูดิเห็นไหมหกก้อนนี้เหมือนกัน อ่าอ่า อาจารย์ผิดอ่ะ จะบอกเขาว่าไงดีอ่ะ อ๋อเขาเป็น หก x อยู่ข้างนอกโอเคไม่ผิดค่ะงั้นถูกแล้วเพราะใน หก x คูณมาเป็น ยี่สิบสี่ x กำลังสองเหมือนกันเห็นไหมคะอืม ถ้ารูปนี้ไม่สวยนะหนูก็ต้องใจรอบนึงนะให้มันสวยนะ ใช่ป่ะอันนี้เสร็จยังเขาจบแค่นี้ป่ะอ๋อไม่นี่คือต่อใช่ไหม สีฟ้าหนูใช่ไหม ใช่ข้อเดิมแหละโอเคงั้นครูทำต่อให้ดูอ่ะสมมตินะก้อนนี้กำลังสองหนูก็ใจมาเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ก้อนนี้คูณมากลายเป็น สี่ x กำลังสี่บวก สิบหก ทันไหมคะทั้งหมดเนี่ยครูบอกแล้วหกคูณข้างนอกเลยครูไม่เกี่ยวข้อง ครูดึงหกมาไม่เหมือนเขานะเพราะเขามีหก หกเห็นไหมทั้งคู่เลยเสียเวลาคูณครูจะดึงหกมาก่อนที่เหลือก็บวกกันได้กลายเป็นอะไร x กำลังสี่ สี่ กำลังสี่รวมเป็น ห้า x กำลังสี่บวก แปด x กำลังสองบวก สามสิบสอง ทั้งหมดคูณด้วยหกอีกรอบหนึ่ง หก ห้า สามสิบ หก แปด สี่สิบแปด หก สามสิบแปด หก สอง สิบสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จาน จานผิดอะ จานผิดตรงไหนวะเนี่ย อ่ะไม่จานผิดก็ครูผิดแล้ววะมาดูดีว่าใครผิดอ่ะฮะ เอ้ยครูผิดเองใช่ตรงนี้ครูลืม x กำลังสองเข้าไปตรงนี้คูณเข้ามาสี่ สี่สิบหกแล้วก็สิบหก x กำลังสองนี่โอเคเพราะฉะนั้นสิบหก x กำลังสอง แปด x กำลังสองคูณนี้รวมเป็นยี่สิบสี่ x กำลังสองเอาหกเข้ามาคูณหก ยี่สิบสี่เป็นหนึ่งร้อย หก สอง สิบสองไม่ใช่หก สอง สิบสอง หก สี่ ยี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบสี่ x กำลังสองบวกเก้าสิบหกถูกแล้วถ้าอย่างนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่สามสิบหกแล้วอันนี้สิบหกเฉยๆ โอเคงั้นถูกต้องอือฮึร้อยสี่สิบสี่ x กำลังสองบวกเก้าสิบหก เหมือนกันคำตอบเท่ากันนะคะอ่ะแต่ถ้าครูบอกครูทำเองอ่ะครูจะไม่ทำวิธีนี้แพรวครูไม่อยากได้ผลคูณ เมื่อกี้เราทำอย่างนี้มานะคะมีอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าครูทำเองครูไม่อยากได้ผลคูณอ่ะเพราะว่ามันคูณอ่ะขี้เกียจคูณเป็นหน้าดิบหลังหน้าแล้วทำยังไงดีหกไม่ต้องยุ่งกับมันหกอยู่เหมือนเดิม โอเคป่ะการที่มี x กำลังสองอยู่ นะคะถ้าหนูเอาเข้าไป จะกลายเป็นกำลัง
สอง x กำลังสอง
หนึ่งส่วนสอง มันคือหนึ่งส่วนสองกำลังสองได้ไหม ได้เนอะ เพราะฉะนั้นออกมาปั๊บกลายเป็นอะไรก็รวมทั้งหมดเลยกลายเป็น x กำลัง หนึ่งส่วนสองกับสองกลายเป็นห้าส่วนสอง บวกกับ สี่ x กำลังหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังสอง แม้มันจะดูยากกว่าเดิมให้เป็นกำลังนะครู แต่เดี๋ยวดูมันง่ายขึ้น นะคะอ่ะดิฟลูกโซ่อ่ะดิฟต่อคือดิฟอะไรก็ดิฟก้อนเดียวเลยใช่ไหมครับเป็นลูกโซ่ก้อนเดียวหก สอง สิบสอง ทันไหมคะ อ่ะข้างในก็เหลือ x กำลังห้าส่วนสองบวก สี่ x กำลังหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังหนึ่งใช่ไหมคะและดิฟในต่อได้กลายเป็นห้าส่วนสอง x กำลังสามส่วนสอง บวก สี่คูณหนึ่งส่วนสองก็เป็น สี่ส่วนสอง x กำลังลบหนึ่งส่วนสอง แพรวดูบรรทัด โอเค
ไม่ใช่ส่วนอะ
ใช่ไม่เป็นส่วนแต่คูณแล้วอ่ะเดี๋ยวมันรวมกันพอดีเป๊ะ มันไม่ได้ส่วนเองโอเคป่ะอ่ะส่วนสองสองไม่ชอบแล้วส่วนสองสองตัดไปเลยหก
เนี่ยแต่
ก็ดึงตัวร่วมออกดึงส่วนสองออกใช่ไหม ก็เป็นส่วนสองตัดสิบสองได้เหลือหกใช่ไหมคะต่อมาอ่ะคูณกันเนี่ยห้าส่วนสองกับสามส่วนสองรวมเป็นแปดส่วนสองนะแปดส่วนสองคือกำลังสี่ ทันไหมคะต่อมาห้าส่วนสองกับลบหนึ่งส่วนสองเหลือสี่ส่วนสอง คูณกันเอากำลังบวกกันจริงไหมครับห้าส่วนสองคูณ x กำลังลบหนึ่งส่วนสองอย่างเงี้ย คูณกันเอากำลังบวกกันจริงป่ะเหลือเท่าไหร่สี่ส่วนสองก็คือสองเฉยๆจริงไหมคะเพราะ
ไม่ลบอะค่ะ
อะไรนะ
ไม่ติดลบอะค่ะ
ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ไหม
สี่
อ่ามันจะติดลบได้ยังไงเนอะ โอเคป่ะเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น สี่ x กำลังสอง ต่อมาก้อนนี้คูณกันห้า สี่ ยี่สิบ สามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสองบวกกันเป็นสองส่วนสองไอ้สี่ส่วนสองก็คือสองเฉยๆยี่สิบ x กำลังสองและสี่ สี่ สิบหก x กำลังหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสองหมดเกลี้ยงเหลือ x กำลังศูนย์ก็ไม่มี x แล้วใช่ไหมครับเนี่ยออกมาคือยี่สิบสี่ x กำลังสองบวกสิบหกแล้วก็ x กำลังสี่ทั้งหมดคูณด้วยหกคำตอบเท่ากัน โอเคป่ะหกคูณมาเป็นหก x กำลังอืมแล้วอันไหนหายไปวะ เดี๋ยวนะอันนี้ห้าหายโทษทีห้าหายคูณกันมาเป็นห้า มีห้าด้วยห้า สี่ ห้า หก สามสิบ ห้าคูณยี่สิบสี่เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ x กำลัง สองแล้วก็บวกสิบหก หก เก้า สิบหก โอเคพื้นที่เพื่อทำมันสั้นกว่านะแต่แพรไม่ชอบ
ใช่
แต่ถ้าที่ผลคูณมีโอกาสคูณเลขผิดมากกว่าไม่เป็นไร กันหนูชอบที่ไหนเอาที่นั้น ต่อมาลวดหนามอันนี้ไม่เห็นโจทย์ลวดหนามรอบสี่เหลี่ยม ล้อมลวดหนามสี่เหลี่ยม อืมแต่เรามีโจทย์อยู่แล้วแล้วก็พื้นที่พาราโบลาหน้าแปดสิบเอ็ดใช่ไหมครับโอเคงั้นครูขอดูชีตของหนูอันนี้
หนูใช้แบตนะคะ
ปึ๊บ ในขณะที่ชาร์จแบตอยู่หน้า นี่เป็นอินทิเกรตนี่นะเราหาพื้นที่ ล้อมสี่เหลี่ยมนั่นคือ diff อืมอย่างเงี้ยตัวอย่างนี้ หน้าเท่าไหร่หกสิบสามโอเค นำลวดหนามสองร้อยเมตรมาล้อมที่ดินรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดเท่ากันสามแปลงดังรูปจงหาว่าล้อมพื้นที่ได้มากสุดเท่าไหร่ เวลาโจทย์พวกนี้นะแพรวต้องคิดแล้วแพรวต้องหาอะไรพื้นที่ใช่ไหมคะตั้งให้ f x ของเราอะหรือ y ของเราในพื้นที่ พื้นที่เกิดจากสูตรอะไร
ก็
กคูณยอกว้างคูณยาวถูกต้องแล้วกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ ไม่รู้เราสมมติแล้วกันให้กว้างเป็น x แล้วกันนะคะ อ่า กว้าง x x x และยาวเท่าไหร่ทีนี้
เอ็กซ์ลบสอง
ไม่ใช่ สองร้อยคือปริมาณลวดทั้งหมดที่หนูมีนะ หนูไม่ได้เอามาล้อมแค่ สองร้อยลบ x นะ นึกออกป่ะเราใช้ลวดไปเท่าไหร่ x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  กี่ x แล้ว
สี่
สี่ x แล้วเนอะงั้นจากสองร้อยเมตรอ่ะหนูลบไปแล้ว สี่ x ใช่ไหมคะอ่าแล้วเป็นไงต่อก็ต้องแบ่งเป็นสองฝ่ายอีกใช่ไหมครับบนและล่างต้องไปทำอะไรต่อหารสองอีกรอบหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้ากว้างหนูคือ x นะยาวหนูจะเป็นแค่สองร้อยลบ สี่ x ส่วนสอง ทันปะเออ แล้วแต่เขาให้รูปอะไรมาที่ผ่านมาแพรเจอง่ายๆคือเนี่ยฝั่งหนึ่งติดน้ำอีกสามอันค่อยเอามาล้อมลวดใช่ไหมครับสมมติถ้าเป็นอย่างนี้มีลวดสองร้อยเมตรเออล้อมรั้วฝั่งหนึ่งติดภูเขาติดรั้วอะไรบ้านไปแล้วไม่ต้องใช้ใช่ไหมคะฝั่งนี้หนูให้ x ฝั่งนี้จะเหลือแค่สองร้อยลบ สอง x เพราะหนูใช้ x ซ้าย x ขวาไปใช่ไหมคะมันเปลี่ยนได้ทุกแบบ โอเคป่ะแต่เขาบอกว่ามีขั้นกลางด้วยนะอ่ะเดี๋ยวก็ต้องเป็นสองร้อยลบ สาม x อย่างนี้ใช่ไหมคะที่เหลืออยู่ อันนี้หนูล้อมสองฝั่งเลยให้ฝั่งบนฝั่งล่างด้วย ถูกป่ะก็ลองสองร้อยลบ สี่ x แล้วก็หารสองด้วย ซึ่งขี้เกียจคิดอย่างเงี้ยเอาดึงสองออกแล้วตัดทอนกันเหลือร้อยลบ สอง x ได้ไหม ดึงสองออกนะเป็นหนึ่งส่วนสองของร้อยลบ สอง x ใช่ไหมครับตัดปุ๊บป้าบออกมาส่วนสอง ดึงสองออกตัดสองบนล่างเหลือร้อยลบ สอง x เพราะฉะนั้นรู้แล้วฟังก์ชันของพื้นที่หนูคือ f(x) เท่ากับกว้างคูณยาวกว้างคือ x ยาวคือหนึ่งร้อยลบ สอง x แค่นี้เองเอาไป กระจายเข้าไปคูณเป็นลบ สอง x กำลังสองบวก หนึ่งร้อย x หลังจากนั้นทำไงต่อการจะหาว่ามากสุดน้อยสุด นะคะก็หนูหาพื้นที่มากสุดหนูก็ต้องเอาไปดิฟหนึ่งครั้งมีค่าเท่ากับลบ สี่ x กำลังสองไม่ใช่ลบ สี่ x บวก หนึ่งร้อยและจับเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับแปลว่า สี่ x เท่ากับหนึ่งร้อย x เดียวเท่ากับยี่สิบห้าจบ อันนี้เขาถามว่าควรจะล้อมยังไงเนอะ จงหาว่าล้อมอย่างไรได้มากพื้นที่มากสุดเท่าไหร่ด้วยอ่ะฉะนั้นแพรว่าตอนนี้เราใช้แค่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่อันก็ร้อยหนึ่งแล้วใช่ไหมครับเหลือเท่าไหร่เหลือร้อยเมตรฉะนั้นก็กว้างด้านละห้ายาวด้านละห้าสิบ ห้าสิบจุดครับเพราะฉะนั้นพื้นที่มากสุดของหนูคือยี่สิบห้าคูณห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร โอเค อ่ะจบบันทึกสิบนาที